ประกาศฉบับที่แปด ถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง เราศึกษาทั้งแนวคิดทฤษฎีทวีปเลื่อน และแนวคิดการแผ่ขยายของพื้นสมุทร ในคาบนี้ เราจะมาศึกษาการแปรสัณฐานของแผ่นธรณี ทวีปและพื้นมหาสมุทรเป็นส่วนบนของชั้นธรณีภาค การเคลื่อนที่ของทวีปและพื้นมหาสมุทร จึงมีความเกี่ยวข้องกับชั้นธรณีภาค ธรณีภาคที่แตกออกเป็นแผ่นย่อยๆ เรียกว่า แผ่นธรณี แผ่นธรณีแต่ละแผ่นอาจรองรับทั้งพื้นมหาสมุทรและพื้นทวีป แผ่นธรณีที่สำคัญในปัจจุบัน เช่น แผ่นยูเรเซีย แผ่นแปซิฟิก แผ่นอินเดียออสเตรเลีย แผ่นอเมริกาเหนือ แผ่นอเมริกาใต้ แผ่นแอฟริกา และแผ่นแอนตาร์กติกา ดังนั้นการเคลื่อนที่ของพื้นสมุทร จากรอยแยกบริเวณสันเขากลางสมุทร จึงเป็นการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณี ซึ่งจะพาทวีปเคลื่อนที่ไปด้วย กระบวนการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีเป็นแบบใด มาดูคลิปนี้กัน
สวัสดีค่ะ แผ่นธรณีเคลื่อนที่ได้เนื่องจากกระบวนการใด ศึกษาได้จากกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้คุณครูจะต้องกำชับให้นักเรียนใช้ความระมัดระวังในการจุดไฟและการเข้าใกล้ของร้อนนะคะ ให้สังเกตและเปรียบเทียบการเคลื่อนที่ของผงออริกาโนและแผ่นโฟมก่อนจุดไฟและหลังจุดไฟค่ะ เมื่อน้ำมันได้รับความร้อน น้ำมันด้านล่างที่มีอุณหภูมิสูงกว่า จะเกิดการขยายตัว ทำให้ความหนาแน่นลดลง จึงเคลื่อนที่ขึ้นสู่ด้านบน เมื่อเคลื่อนที่ขึ้นใกล้ผิวหน้าของน้ำมัน น้ำมันจะถ่ายโอนความร้อนให้กับอากาศ ทำให้มีอุณหภูมิต่ำลง และมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้น จึงจมลงสู่ด้านล่าง และเมื่อได้รับความร้อนอีกครั้ง ก็จะเกิดการเคลื่อนที่เช่นเดิม หมุนวนเป็นวงจร ซึ่งสังเกตการเคลื่อนที่ได้จากการเคลื่อนที่ของผงออริกาโน่ค่ะ ลักษณะการถ่ายโอนความร้อนดังกล่าว เรียกว่าการพาความร้อน และผลจากการเคลื่อนที่ของน้ำมันทำให้แผ่นโฟมที่วางอยู่ด้านบน เคลื่อนที่ตามกระแสของน้ำมันที่อยู่ด้านล่าง เช่นเดียวกับการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีค่ะ
จากกิจกรรม เมื่อน้ำมันได้รับความร้อน น้ำมันด้านล่างมีอุณหภูมิสูงขึ้น เกิดการขยายตัว และเคลื่อนที่ขึ้นสู่ด้านบน เมื่อน้ำมันถ่ายโอนความร้อนให้อากาศจึงทำให้อุณหภูมิลดลง และไหลวนลงสู่ด้านล่าง สังเกตจากผงวัสดุที่ลอยในน้ำมัน ส่งผลให้แผ่นโฟมที่วางอยู่ด้านบน เคลื่อนที่ตามกระแสของน้ำมันที่ไหลวน เช่นเดียวกับการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณี ที่วางตัวอยู่บนเนื้อโลก การเคลื่อนที่นี้ เกิดขึ้นได้เนื่องจากกระบวนการพาความร้อนภายในเนื้อโลก เกิดจากความร้อนจากแก่นโลก ส่งผ่านเนื้อโลก แล้วสูญเสียความร้อนบางส่วนให้กับธรณีภาค อุณหภูมิของเนื้อโลกจึงลดต่ำลง และไหลวนลงสู่ด้านล่าง เคลื่อนหมุนวนจนเป็นวงจร เรียกว่า วงจรการพาความร้อน นักวิทยาศาสตร์จึงได้รวบรวมหลักฐานแนวคิดและทฤษฎีต่างๆ ทั้งทฤษฎีทวีปเลื่อน ทฤษฎีการแผ่ขยายของพื้นมหาสมุทร แนวคิดวงจรการพาความร้อน มาสรุปเป็นทฤษฎีที่เรียกว่า ทฤษฎีการแปรสัณฐานของแผ่นธรณี อย่าลืมทำใบงานเพื่อทบทวนความรู้ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้า เช ยังไม่ตาย